สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ ขอเรียนเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคี ณ ศาลา 102 ปี พระอุดมญาณโมลี หลวงปู่จันทร์ศรี จันททีโป วัดทุ่งโพธาราม อำเภอสร้างคอม จังหวัดอุดรธานี ในวันอาทิตย์ที่ 24 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 เวลา 10:09 น.ด้วยวัดทุ่งโพธารามได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา เมื่อวันที่ 14 กันยายน พุทธศักราช 2564 คณะศิษยานุศิษย์จึงร่วมใจกันถวายกฐินสามัคคี เพื่อนำปัจจัยบูรณะอุโบสถให้มีความสง่างาม คู่ควรแก่การปฏิบัติศาสนกิจสืบไป กัลยาณมิตรทุกท่านสามารถร่วมทำบุญได้ โดยการโอนเข้าบัญชี ธนาคารกสิกรไทย สาขาตลาดบ้านห้วย ชื่อบัญชี นายวิสุทธิ์ ผาตินาวิน นางเพ็ญศิริ ศรีจันทร์ และนางอรวราไตรดำรง เลขที่บัญชี 095-1-72098-4 ประวัติวัดทุ่งโพธารามโดยสังเขปมีดังนี้ค่ะ ปีพุทธศักราช 2529 พันตำรวจเอกพิเศษวิทย์ พิทักษ์สันติพันธ์ หลังจากเกษียณอายุราชการ ท่านได้กลับมาพักผ่อนและปฏิบัติธรรมที่สวนป่าคัมมินันดงมวย บ้านทุ่งโพ หมู่ที่ 11 ตำบลสร้างคอม อำเภอสร้างคอม จังหวัดอุดรธานี ซึ่งเป็นสถานที่สงบและร่มรื่น ท่านได้ตั้งอุปสงค์ที่จะสร้างวัดป่าธรรมยุตขึ้น เพื่อแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อบุพการี และให้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม จรรโลงใจแก่ลูกหลานชาวอำเภอสร้างคอม และพื้นที่ใกล้เคียง โดยซื้อที่ดินถวายเพื่อสร้างวัดจำนวน 34 ไร่ 1 งาน 43 ตารางวา ต่อมานางผ่องใส ผ่องใสโสพล ได้ร่วมบริจาคที่ดินสร้างวัดเพิ่มเติมอีกจำนวน 10 ไร่ รวมเป็นที่ดินในขณะนั้นจำนวน 44 ไร่ 1 งาน 43 ตารางวา วัตถุประสงค์ของการสร้างวัด 1. เพื่อให้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมและฝึกสมาธิส่องใจตนเอง 2. เพื่อเป็นการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ป่าไม้และสัตว์ป่า ปีพุทธศักราช 2552 พันตำรวจเอกพิเศษวิทย์ พิทักษ์สันติพันธ์ ได้มอบหมายให้นายพิเชษฐ์ บัวคอม พัฒนาการอำเภอ ยื่นเรื่องตามขั้นตอนของทางราชการ ขอสร้างวัดป่าธรรมยุต ณ สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ด้วยความเห็นชอบของมหาเถรสมาคม ในวันที่ 23 สิงหาคม พุทธศักราช 2554 อนุญาตให้สร้างวัด และยื่นเรื่องขอตั้งวัด เมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2554 โดยได้นิมนต์พระภิกษุสามเณรจากวัดโพธิสมภร พระอารามหลวงจังหวัดอุดรธานี มาจำพรรษา ได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระอุดมญาณโมลี หลวงปู่จันทร์ศรีจันททีโป ซึ่งขณะนั้นหลวงปู่ใหญ่อายุได้ 101 ปี เป็นองค์อุปถัมภ์และอนุญาตให้ท่านพระครูปลัดสุวัฒนมงคลคุณ พระมหาสมภารธรรมโสภโณ รักษาการเจ้าอาวาส วันที่ 3 ธันวาคม พุทธศักราช 2555 ได้รับอนุญาตให้ตั้งเป็นวัดตามประกาศในราชกิจจานุเบกษา ชื่อวัดทุ่งโพธาราม มีพระอธิการทองใสสุวโจ ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาส ปีพุทธศักราช 2555 ถึง ปีพุทธศักราช 2559 พันตำรวจเอกพิเศษวิทย์ พิทักษ์สันติพันธ์ ได้บริจาคทรัพย์ในการก่อสร้างพระอุโบสถ 3 ชั้น เป็นเงิน 6,980,000 บาท สร้างเสนาสนะขึ้นหลายหลัง การทำถนนลูกรังเส้นทางเข้าวัด และการติดตั้งเสาไฟฟ้าแรงสูง รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 11 ล้านบาท ปีพุทธศักราช 2556 คณะศิษยานุศิษย์ได้ร่วมกันสร้างศาลาอเนกประสงค์ เพื่อเป็นการแสดงมุทิตาสักการะอายุวัฒนมงคลการ พระอุดมญาณโมลี ชื่อศาลา 102 ปี พระอุดมญาณโมลี หลวงปู่จันทร์ศรีจันททีโป ปีพุทธศักราช 2561 วัดทุ่งโพธารามได้ซื้อที่ดินขยายเขตเพิ่มอีกจำนวน 16 ไร่ รวมเป็นเนื้อที่ณปัจจุบัน 60 ไร่ 1 งาน 43 ตารางวา อานิสงส์ของการสร้างอุโบสถมีดังนี้ค่ะ เนื่องจากโบสถ์ที่สร้างกันทุกวันนี้ คณะสงฆ์สามารถใช้ให้เป็นประโยชน์ได้หลายอย่างคือ อาคารอเนกประสงค์ รวมทั้งใช้เป็นที่ประชุมที่แสดงธรรมที่ฝึกอบรมสมาธิภาวนา ที่สวดมนต์ทำวัดเช้าเย็น และที่พักอาศัยชั่วคราว สำหรับต้อนรับพระอาคันตุกะเป็นต้น เพราะฉะนั้นผู้ที่สร้างโบสถ์ถวายพระสงฆ์จึงได้บุญกุศลมากมาย ทั้งชาตินี้และชาติหน้ากล่าวคือ ชาตินี้ผู้มีศีลเป็นพื้นฐานที่ถวายโรงอุโบสถย่อมได้ความปลื้มปิติสุขอย่างสูง เมื่อได้ทราบว่า พระสงฆ์ได้ใช้โรงอุโบสถที่ตนสร้างถวายอย่างคุ้มค่า เกียรติคุณของผู้ถวายย่อมฟุ้งขจรไกล ผู้ถวายย่อมได้สดับพระธรรมเทศนา เพิ่มพูนศีลสมาธิปัญญา ทำให้จิตใจสะอาด สว่างสงบได้มากขึ้น แม้จะสิ้นชีพก็ไม่หลงทำการกิริยา ตายไปย่อมมีอารมณ์ยึดมั่นในกุศล เป็นอาสันนกรรมที่ดี ชาติหน้าผู้ถวาย ลงอุโบสถ ยังมีกิเลสอยู่ถึงแก่กรรมลง เขาย่อมได้ไปเกิดในกำเนิดที่ดี มีความสะดวกสบายที่เรียกว่าสุคติโลกสวรรค์ อันเพียบพร้อมด้วยสิ่งที่ประเสริฐที่พึงพอใจ อันเป็นฝ่ายโลกิยสมบัติและจะได้บรรลุคุณธรรมต่างๆ อาทิ ฌาน อภิญญา อริยมรรค อริยผล และกระทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพานเป็นที่สุด อนุโมทนาบุญกับผู้มีจิตอันเป็นกุศลทุกๆท่านค่ะ ขอให้กัลยาณมิตรทุกท่านเจริญ ด้วยอายุวรรณะสุขะภละธนสารสมบัติตลอดไปเทอญสาธุจ้า